วันนี้เราจะไปฮาโลวีนที่ช็อกโกแลตวิวนะคะ เดี๋ยวต้องแต่งตัวผีกันนะคะทุกคน นี่ทุกคนเขาแต่งผีกันอยู่ห้องออฟฟิศแต่เราก็แต่งเสร็จแล้วกดมา ปอพี่ก็แต่งเสร็จแล้วแต่ยังไม่แต่งตัวค่ะ
วันนี้มีเพื่อนไปด้วยไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าจำไม่ได้แล้ว
หรอเมื่อวานไม่ได้ชวนเพื่อนเหรอลูก
ไม่รู้เหมือนกันโทรหาเอวลีนแล้ว
หรอ
แต่ลืมโทรหาเพื่อนทั้งหมดเลย
หรอคะ
จำไม่ได้ไม่ได้
เกียวครับเกียวมาสวัสดี FC ก่อนครับเกียว
จะไปไหนกันมีแต่หน้าผีทั้งนั้นเลย
เฮ้
<laughs>
มีแต่หน้าผีทั้ง
ไอ้ดิ
ไหน
นั้นเลย
ไอ้
ไหนเกียวหันมาสิหันมาสวัสดีสิ ไหน ไหนทำหน้าผีสินิตะ เกียวทำหน้าผี
เหมือนอังกฤษไม่ค่ะพี่แต่งหน้า
เกียวทำหน้าผีสิทำหน้าผี เกียวจะไปไหนครับ
ป้า ไปหา
ไปฮาโลวีนเหรอครับ
ป้า ไปหาป๊าปี้นะฝากหน่อยนะ
ค่ะ โอเคเกียวไปไหมล่ะ
ไป
ไป
ระวังกลัวผี
เกียวเราอยู่กับป้าก็ได้ลูกเดี๋ยวพี่จับเกียวกลัวผีเหรอ
กลัวผี
เกียวจะไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ
หนูกลัวผีหนูกลัวผีที่หนูได้แต่งหน้าหนูกลัวผี
<laughs> ทำไมกลัวผีแต่งหน้าผีเหรอลูก ไหนเกียวหล่อไหม หล่อเหรอครับ ไปเที่ยวให้ซื้อของมาฝากป้าด้วยนะป้าไม่ได้ไปนะ ป้าไม่ได้ไปนะครับ พี่กานี่ก็ใส่อันสไปเดอร์แมนไปปีนี้ก็ใส่สไปเดอร์แมนนี่พี่น้องอันมีอยู่เด้เสือพ่นนะ
แต่งหน้าให้ไหมคะ
แต่ว่าหาบ่เห็น ป้าหาเสือโครงกระดูกบ่เห็นไหม มึงพี่น้องเบิ่งดาวเบิ่งดาว เกียว FC ถามว่าใครแต่งหน้าให้ครับ
แม่
แม่แต่งให้ครับ เกียวชอบไหม ชอบแล้วก็เต้นก่อนเต้น ดึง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  ใส่ชุดอะไรครับ ใส่ชุดอะไรครับ
ไอ้ลูกฮาโลวีน
ใส่ชุดฮาโลวีนเหรอลูก
นี่
ฮาโลวีนหล่อมากเลย โอเค
ตี โย ตีโย ตีโยตี
อยากฟังเพลงเอ็นดูหนูหน่อยจังเลย
โย ตีโย แอนโนนูหน่อย แอนแอนโนนูหน่อย แอนตัวน้อยฉันอยากไปเด็กดี แอนโนนูหน่อย
ตื่นแต่เช้า
วิ่งออกไปเล่น
เพื่อนมาคอย ออกไปเล่นกัน
ไม่จำไม่จำเอานมไม่หน่อย
ไม่งั้นหนูคงจะ
ดูให้
หิวน่าดู พอไปโรงเรียน
ครูสอนว่า
ให้เป็นเด็ก
ดี ให้ดื้อไม่ซนจบแล้ว
เหรอ จบแล้วเหรอครับ ปรบมือให้เกียวด้วยครับ สวัสดีครับได้ สวัสดีครับ